เขากำลังจะติดต่อมาหาคุณเพื่อบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะมีพลังงานตรงกับไพ่ราศีที่ออกมาไหมนะคะ ลิบาราศีตุลนะคะ อาริสราศีเมษ สกอร์ปิโอราศีพิจิก แล้วก็ลีโอราศีสิงห์นะคะ พลังงานของคุณนะคะมี ราศีตุลนะคะ ราศีเมษ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ เรามาดูพลังงานของเขาจากไพ่ทาโร่เนาะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สี่ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของเขามีคนธาตุน้ำกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา The Chariot อยู่ในธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ The Chariot เป็นพลังงานของการเดินทางมาหาเพื่อมาพบเจอหรือว่าการติดต่อมานะคะ ส่วนสี่ถ้วยนะคะ มีความเบื่อความเซ็ง มีความคิดถึง นึกถึงนะคะ เรื่องราวต่างๆที่เคยมีร่วมกันนะคะ แล้วก็สี่ดาบนะคะ การเว้นวรรคการพักใจไปก่อนหน้านี้ ส่วน The Magician นะคะ พลังงานของการอยากแก้ไขปัญหา ค้นหาแนวทางที่จะแก้ไขหรือว่าทำสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ พลังงานส่วนตัวของเขาก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่า เขาอยากติดต่อมาหาคุณเพื่อที่จะบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกนะคะ อนาคตที่รอคอยนะคะ สิ่งที่เฝ้าคอยหรือว่าอนาคตที่อยากให้เป็นนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ความอบอุ่นอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความโรแมนติก หรือว่าอาจจะเป็นความรัก ความผูกพัน ความรู้สึกดีๆ ที่ยังคงมีให้กันนะคะ ห้าไม้นะคะ คู่แข่งในความรักไหม หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ การทะเลาะกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลง การรอคอย บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ หกถ้วยนะคะ พลังงานของการรีเทิร์นกลับมานะคะ การเริ่มต้นใหม่ การกลับมาพูดคุย ปรับความเข้าใจ กลับมามอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ อัศวินถือดาบพลังงานของคนที่ตั้งใจจะเข้ามาแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ หรือว่าถ้าเป็นพลังงานของระยะเวลาก็คือจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าอัศวินถือดาบเป็นความรวดเร็วเป็นความใจร้อนเนาะ หนึ่งดาบนะคะ การแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ เก้าดาบนะคะ ความวิตกกังวลนะคะ ความเสียใจ ความคิดมาก ความเครียด เป็นพลังงานของการคิดที่มากเกินไปนะคะ เครียดหนักเลยนะคะ เก้าดาบ สามไม้นะคะ การรอคอยอย่างใจจดจ่อ รอคอยที่จะได้พูดคุยกับคุณ ติดต่อมาหาคุณ หรือว่าพบหน้าคุณนะคะ พลังงานของไพ่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตอบคำถามในหัวข้อได้ตรงเลยนะคะ คนที่อยากติดต่อมาหาคุณนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่มีการเงียบหายจากคุณไปก่อนหน้านี้ พลังงานอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นคนเก่าที่เลิกลาจากกันนะคะ อาจจะแค่มีเรื่องราว มีปัญหา มีอุปสรรคที่เข้ามาจนทำให้ความสัมพันธ์มันมีการหยุดไปนิ่งไปนะคะ ในระหว่างที่หยุดไปนิ่งไปก็ได้ทบทวนตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็รู้ใจตัวเองด้วย มีความเบื่อ มีความเซ็งกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ อยากมาแก้ไข อยากมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอยากหันหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะ ในอนาคตสิ่งที่เขาจะทำหรือว่าอนาคตที่เขารอคอยนะคะ ก็คือการกลับมาหาคุณนะคะ กลับมาหาความรักความผูกพันที่มีให้กันก่อนหน้านี้นะคะ อาจมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่ามีคู่แข่งหัวใจทำให้ต้องทะเลาะกันนะคะ หยุดนิ่งกันไป Temperance เป็นระยะเวลานะคะ การเวลาเปลี่ยนไปหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ หกถ้วยเป็นการรีเทิร์นกลับมาอีกครั้งนะคะ กลับมามอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน อัศวินถือดาบก็แก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค หนึ่งดาบนะคะ เป็นการฝ่าฟันจนชนะปัญหาอุปสรรคแล้ว หรือว่ารู้ใจตัวเองแล้วว่าการที่ชีวิตไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ทั้งคิดถึง ทั้งเป็นห่วง ทั้งมีความเครียด ทั้งวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ ชีวิตเฝ้าคอยเฝ้ารอแต่ที่จะได้มาพบเจอกับคุณ เพราะว่ายังคงรักคุณอยู่อยากกลับมาหาคุณนะคะ คนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณก็คือเขาเพื่อจะมาบอกกับคุณว่าอะไร เพื่อจะมาบอกกับคุณว่าเริ่มต้นใหม่ได้ไหม กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งได้หรือเปล่านะคะ ชีวิตที่ไม่มีคุณนะคะ เขาไม่มีความสุขเลย ยังคงเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ ในใจเขายังมีคุณอยู่ ยังคงเฝ้าคอยเฝ้ารอที่จะ ได้พบเจอกับคุณนะคะ ได้พูดคุยกับคุณแล้วก็กลับมามอบความรักความหวังดีความปรารถนาดีที่เขายังคงมีมาให้กับคุณคนที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขาเหมือนเดิมนะคะ